วันนี้เราก็ ออกมาตกปลาช่อนกันนะครับในสวนปาล์ม สวนไหนก็ไม่รู้นะครับ เข้าไปในตามรู ไม้เด็ดไม้เด็ด ดูจากสภาพไม้ครับน่าจะไม่มีใครเข้ามา รกหมดเลย
เนี่ย
อ่ะตรงไปนู่นเลย
โอ้โหนี่หมายตกปลาเหรอ
อืม
นี่มันคือหมายตกปลาจริงๆที่เจ๊
นี่แหละไม้ตกปลา เชื่อพี่ตา
ไปทางนี้เหรอ
เออนั่นแหละ ลัดเลาะไปตามกิ่งไม้นี่นะ ดูแล้วน่าจะไม่มีใครเข้ามาแล้ว
ไม่มีใครมาหรอก มันคงว่ามันคงจะไม่มีใครมา โอ้โหนี่แหละเลี้ยงหางขาว
อือหือ
อืม
ทั้งน้ำทั้งยุงเลยทีนี้
มีคนมีผู้ชายผมมีคนด้วย
โอ้โห
ว้าว ไปทางนี้เหรอ
เออนั่นแหละไปฝั่งนู้นไปมาไปฝั่ง
ไปทางนี้ไหม
ครับวันนี้เรามาตกปลาในบ่อร้างกันนะครับจะเป็นที่โล่งๆอยู่ เราจะใช้เหยื่อปลายางกัดยับ สองจุดสาม นิ้วนะครับ ในการตกนะครับ มาดูกันเลย
ตกไม่ได้พี่เจ้า
หืม พยายามปลดต่อไป จากนั้นก็เกี่ยว ด้วยหัวจิก สามจุดห้า กรัมนะครับเกี่ยวมันเข้าไปเลยเนี่ย แบบเนี้ย เห็นไหมครับอืม แล้วก็จะเกี่ยว เข้าด้วยกิ๊บ เสร็จขั้นตอนครับต่อไปเราก็ตีปลาช่อนกันเลย นี่ไม้ปลาช่อนเรา จะโล่งๆหน่อย ตีปลาช่อน ตีไม้โล่งๆหน่อยตีแล้วกรออ้าวเอ้าอุ้ยโดนเลยน้องพิมพ์ โย่ตีลงปลากัดเลย อุ้ยอะไรจะขนาดนั้น เอาวางไว้ข้างนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
ลงไว้ที่ปลานะ
โอ้โหหางขาดโอ้โห น้องพิมพ์ ไม้เดียวโอ้โหตายแล้ว
เมื่อกี้น้องไม่ลืมน้องไม่ได้ไม่ทันได้ดู มัวแต่ดีใจอยู่
เปลืองเหยื่อชิบหาย ลงปลากัดเลยพอลงปุ๊บปลากัดเลย
ผมก็ดี
ปลายางกัดยับครับอ้าวเกี่ยวไหมครับ
ทำไมเดี๋ยวน้องเป็นแบบนี้แล้ว
เกี่ยวใหม่ครับนี่ ตีไปที่เดิม ตกปุ๊บปลากัดปั๊บเหมือนเมื่อกี้ <laughs> อันนี้ก็เกินไป
ใช้ได้ใช่ไหม
ได้แต่นั้นใช้ได้อะ ปลามันก็หิวเกิน โอ้โห
เอา วัดติดตา
มันมุดโคลนมา ตีไปนู่นเลย ตีแล้วกรอต้มน้ำรอได้เลย
นี่เวลาพี่เตี้ยมาพี่เตี้ยเหยื่อนี้ไหมน้องอีกนะ
อืม โดนแล้ว เอาเอานี่กัดตรงนี้โอ้เป็นฟองฟอดเลย กัดแค่แค่นี้นะ เอาเฮ้ย
นี่ถ้าไม่หลุดได้หลายตัวแล้ว
นี่ไม่ต้องไปตีไกลหรอตีใกล้ๆนี่หรอเอามาลองดูสิ งับวิ่งเลยงับวิ่งเลย ติดสาหร่ายสบายยูราซิท่ามา โดนแล้วน้องพิมพ์ไปละไปแล้ว ไม่ไงครับโดนแล้วเอาอืมอือหือปลาช่อนปลาช่อนไอช่อนไอช่อนอือหือ
อุ้ย
ตัวนี้โอ้โหวิ่งไปนู่นเลยอือหือ อือหืออือหือตัวนี้ครับโดนก็อือหือตัวใหญ่ไว้ตัวนี้เยอะ
อุ้ย
ปลาช่อน
ชัน
อือหืออยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้โหไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วอือหืออือหืออือหือ อ่า โคตรปลาช่อนครับ ตัวนี้โอ้โหมีไซโลแน่น้องพิมพ์ ว่าแต่ปลาช่อนใหญ่เว้ย เข้ามาไงเนี่ย มันอยู่มา โอ้ยตายตายเราโอ้โหอุ้ยอุ้ยไม้เราพังยับ เฮ้ยอย่าขาดนะเว้ย โอ้ยังมีเหยื่อหัวจิกตัวเดียวอยู่อือโอ้ขาดอืออืออึ๊บ
ขาดเหรอ
เรียบร้อยเหยื่อขาดโอ้ย นี่กัดแล้วน้องพิมพ์ไปแล้ว วัดสิครับโอ้นั่นไงนั่นไงตัวใหญ่ตัวนี้เออตัวใหญ่ อืม
ตัวเดิมหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อืมเข้าปลาไปแล้วอืมปลาช่อนครับ เรามี gripper ไหมอุ้ยตัวนี้ตัว ใช้ได้เว้ย
ไม่มี
เต็มคอเลย
ขอน้องหักได้เหมือนกัน
ฮะ
gripper หักแล้ว
อ้าว มันจะขาดเหมือนเดิมนะเนี่ยอือ คันเบ็ดก็ไม่ใช่คันที่จะต้องเอามายก
น้องน้องลงไปเอาให้ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง โอกาสนี้ขาดสูงมาก
อุ้ยนี่เดียวกันอ่ะ
อู้ไอ้
อุ้ย
อ่าอ่า ปลาอู เต็มคอครับ ตกปลาช่อนด้วยเหยื่อกัดยับ นี่เราได้กี่ตัวแล้วเนี่ย สามตัวสี่ตัวแล้ว
เกือบหกแล้วแล้ว หกกว่าตัวแล้ว หรือเปล่าลุ้นข้างบนด้วย
โอเคนะครับ
พี่เตี้ยตอนพี่เตี้ยตีมาจากตรงนู้นใช่ไหม
อืม
มันก็ตีไปที่เดียวกับ
อันนี้ครับมาตีปลาช่อนกับน้องพีมด้วยเหยื่อยางกัดยับ สองจุดสาม นิ้วนะครับเกี่ยวกับหัวจิก สองจุดห้า กรัมนะครับ มาตีปลาช่อน น้ำโล่งๆกันนะครับ น้ำมันไม่ลึกนะครับกรอ
ผมเชื่อผมอุ้ย
เออเออระวังระวัง นี่แหละตีไปใกล้ๆนี่แหละปลามันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ตีแล้วกรอต้มน้ำรอได้เลยครับ เชื่อผมตา มันต้องมีตัวใหญ่เอาของเราแหละ น้องพีมกัดไกลเลยสนุกแบบนั้นถ้ากัดไกลๆอ่ะ ยกคันขึ้นนิดนึงอ่าให้มันอยู่เหนือมานิดนึงเพราะว่าหัวจิกเรามัน หนัก ไอ้นกนี่มันก็บ่นอะไรก็ไม่รู้ของมัน อุ้ย โดนแล้วครับโดนแล้ว วัดสิครับอืออือโดนอีกแล้ว
พี่ก้านำเลยเดี๋ยวพี่เตี้ยได้ปุ๊บจะจะดูของน้อง
ปลาช่อน อื อ กัดปลายางกัดยับนะครับตอนนี้
เนี่ย เนี่ย
ว่า
ต้องไปซื้อที่สายตามาแล้ว
อืม นี่ครับเรา ตีด้วย ปลายางกัดยับนะครับได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวแล้วโอ้โห
เข้าไปสองสามตัว